สบายดี FC สาวแตทุกทุกคนเด้อ มาชมดอกบัวสวยงามไปนำกันเนาะ มาเบิ่งอันดอกบัว แล้วก็สาวแตก็อธิบาย สิอธิบายให้อันผู้เพิ่นบ่เดือดร้อนฟังเนาะ เพิ่นก็มีแต่โยนให้เฮาว่าเฮานี่เดือดร้อนอีหยัง เผยไปเผยมา มึงเดือดร้อนหยัง อีนางกระแตว่าซั่น เอ้า ชมไปนำกัน บรรยากาศ สาวแตก็สิให้เบิ่งบรรยากาศด้านหลังเด้อ ไปเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สาวแตก็สิเว้าไปนี่แหละ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะ ว่าสาวแตนี่เดือดร้อนอีหยังติ ก็บ่ได้เดือดร้อนเด้อ อันนี้สาวแตก็สิอธิบายให้ฟัง ก็บ่ได้เดือดร้อนหยังดอก เพราะว่าข้อยกับเจ้าน่ะก็บ่ได้ฮู้จักกันเด้อ ข้อยสิไปเดือดร้อนหยัง เจ้าอยากไปอยากมาก็เรื่องของเจ้า บ่ได้เว้าใส่เจ้าเด้ล่ะ ข้อยอธิบายให้ FC ข้อยฟัง และก็หมู่คู่ที่จะมาหาข้อย ข้อยจะต้องพาเพิ่นไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน ข้อยเว้าถูกบ่หรือเว้าผิดล่ะพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้เว้าใส่เจ้าว่าเจ้าเป็นแบบนั้นแบบนี้ ข้อยก็บ่ได้เว้า ขนาดถ้าเจ้าด่า FC ข้อย หรือว่าถ้าเจ้าด่าผู้ใหญ่ใจดีข้อย ข้อยก็ยังบ่ได้ไปคอมเมนต์ด่าไทเจ้ากลับเลยเด้ ไทเจ้าว่าอันผู้ใหญ่ใจดีข้อยนี่ว่าซั่นว่าซี้ ข้อยยังบ่ได้ไปคอมเมนต์เว้าใส่ไทเจ้าเด้ อันนี้เจ้าเดือดร้อนนำข้อยเนาะ ข้อยไปเว้าหยังให้ไทเจ้า อธิบายแหน่เด้อ ว่าข้อยไปเว้าหยัง ไทเจ้าจั่งมาว่าข้อยนี่เดือดร้อนหยัง เขาไปเขาก็แจ้ง เอ้า ก็แจ้งก็เรื่องของไทเจ้า อันนี้ข้อยก็อธิบายให้ FC ข้อย หรือว่า FC ของข้อย แล้วก็หมู่คู่ข้อยเข้าใจเด้อ ผู้ที่เจ้าเข้าใจก็ดี ข้อยก็บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะ มาเที่ยวหลายๆ น่ะก็แฮ่งดี ข้อยก็บ่ได้ว่าเลย มาเที่ยวกันเบิดแก๊งน่ะ ข้อยก็ยินดี เจ้าสิไปเที่ยวไสก็แล้วแต่ของเจ้า จุดใดเจ้าไป เขาก็แจ้งเจ้าไว้อยู่แล้ว ถ้าเขาบ่แจ้ง เขาเดือดร้อน อันนี้แจ้งหรือบ่แจ้งข้อยก็บ่ฮู้นำไทเจ้าเด้อ เจ้าก็บ่ฮู้นำเขาอีกว่าเขาแจ้งหรือบ่แจ้ง เจ้าก็มาอีโหน่อีเหน่ใส่ข้อยว่าข้อยนี่เดือดร้อนอีหยัง เขาไปเขาก็แจ้งแล้ว แจ้งก็แจ้งก็ดีใจนำ แจ้งก็ได้ ก็บ่ได้ว่าเด้อ เนาะ FC เนาะ อันนี้สาวแตก็อธิบายให้แต่คนที่เขาเจ้าบ่ฮู้ ถ้าฮู้แล้วก็อย่าเข้ามาฟัง แม่นละวะ นี่ข้อยลงอีกคลิปนี้นี่ ก็ถ้าเกิดเข้ามาคอมเมนต์อีกก็ให้เข้าใจเด้อ ให้เข้าใจ ข้อยอธิบายให้คนที่เขาบ่ฮู้ ไอ้เจ้าฮู้แล้ว เจ้าก็ ฮู้ไป ข้อยก็บ่ได้ว่าหยัง เจ้าฮู้ดีก็ดีใจนำเจ้า ฮู้ดีกว่าแต่ข้อยก็ดีใจเนาะ เจ้าจั่งบ่มาโลโลเลเล มาหลิ้นมาเที่ยวซื่อๆ บ่ได้มีที่พักแน่นอน บ่มีผู้ที่ให้อาศัย เจ้ามานอนหั่นนอนนี่ นอนโรงแรม เจ้าก็ต้องได้แจ้งคือกันเด้อ อันนี้ก็ได้เนาะ ฟังไปนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย สิมาแขวะข้อยแบบใดอีกก็เชิญ เชิญมาแขวะ ข้อยก็บ่ได้ท้า บ่ได้ยะว่าใส่เจ้าดอก เจ้าอยากแขวะข้อยก็แขวะ เจ้าอยากเว้าใส่ข้อยก็เว้า ข้อยบ่ได้ท้า ในเมื่อไทเจ้าก็กินอยู่เฮือนเจ้าเนาะ ข้อยก็กินอยู่เฮือนข้อย ก็บ่ได้ไปขอเจ้ากิน เรื่องของเรื่องอะนะ เนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ เจ้าสิเว้าใส่ข้อยแนวใดก็แล้วแต่ ก็ขอบใจเด้อที่มาคอมเมนต์ เจอ